รวมสปริงเกอร์ใบบัวทุกรุ่น เลือกตัวไหนดี ตัวแรกใบบัวหัวพลาสติก มีทั้งแบบเกลียวนอก4หุ่นและแบบสวมท่อ PVC สามารถปรับระดับละอองน้ำให้สูงขึ้นได้ แค่หมุนที่ตัวหัว เหมาะกับพืชที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ เช่น ผักใบหรือกระบองเพชร ต่อไปเป็นสปริงเกอร์ใบบัวแฟนตาซี พร้อมข้อต่อเกลียวใน4หุ่น มีให้เลือกทั้ง 3 สี ละอองน้ำละเอียดกระจายเป็นวงกว้าง เหมาะกับแปลงผักแปลงดอกไม้ ต่อมาเป็นใบบัวแบบหัวทองเหลืองที่มีทั้งแบบเกลียวนอก4หุ่นและสวมท่อ PVC ปรับรัศมีการกระจายน้ำให้สูงขึ้นได้แค่หมุนที่ตัวหัวทองเหลือง เหมาะกับพืชประเภทพืชสวน ผักและต้นกล้า ต่อไปเป็นใบบัวสวนสนามแบบหงายที่มีทั้งแบบเกลียวนอก4หุ่นและแบบเกลียวใน4หุ่นและ6หุ่นในตัวเดียว ให้น้ำเม็ดใหญ่พืชได้น้ำเยอะ เหมาะกับพืชไม้ผล ไม้พุ่มเล็ก และพืชผักสวนครัว ต่อไปเป็นใบบัวสวนสนามเกลียวนอก4หุ่นและ6หุ่นในตัวเดียว ละอองน้ำละเอียดนุ่มนวลกระจายน้ำได้ทั่วถึง สามารถปิดน้ำได้สนิท และยังปรับองศาการกระจายน้ำได้ เหมาะกับแปลงผัก สวนดอกไม้ สนามหญ้า และไฮไลท์เด็ดกับใบบัวสวนสนามเกลียวในตัวใหม่ล่าสุด ที่เป็นแบบเกลียวใน4หุ่นและ6หุ่นในตัวเดียว โดยสีเขียวกระจายน้ำแบบหงาย และสีส้มกระจายน้ำแบบคว่ำให้น้ำเป็นฝอยเม็ดใหญ่ พืชได้รับน้ำเยอะมากที่สุด เหมาะกับแปลงผักแปลงดอกไม้ สนามหญ้า รวมถึงไม้คลุมดินและไม้พุ่มเล็ก มี2สี2สไตล์ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ